อาหารเช้าวันนี้มีอะไรบ้าง คารีพับ เกี๊ยว ปาท่องโก๋ ไข่หงส์ แล้วก็ยังซาลาเปาหมั่นโถว
โจ้คะ เหมารถแท็กซี่กลับห้องค่ะ อยู่ห้องไหนคะ
ไปด้วยเหรอ คุณต้องไปด้วยเหรอ
ทำไม
น้องครับ น้องครับ ทำไมมีคนร่วมแก๊งเยอะจังเลยอะ เออ อ๋อ ตกลงเราเป็นพวกบอส พวกบอส
เขาเตรียม
อืม
คุณพี่ชื่ออะไรนะห้องเนี่ย
ประมวล กสิพร
ประมวล กสิพร
กสิพร
ครีม ครีม
สถานีรถราง อันนี้เป็นรุ่นที่ 6 คนก็จะเยอะหน่อยครับ
เปลี่ยนหุ้นส่วน เปลี่ยนหุ้นส่วนแล้ว เปลี่ยนหุ้นส่วนแล้ว
เบิ่งอยู่ เบิ่งนอกอยู่
หัวไปพุ้น หัวไปหาราชการ
Where you come from?
Good. หมดกล้าจับภาพเลยอย่าให้ไปหมดกล้า
Very nice.
I remember my sister being in Tiananmen Square, and she's 5'11". And every Chinese man wanted to have a photograph taken.
คนรับ
Yeah, tall. Yeah, tall.
บีบนมบีบนมไอ้ของพี่มันรุ่นนี้ เออไม่งั้นเกิดจะมี
Inviting me to act.
ไปด้วย
I'm sure my kids
ไปด้วยนะ
I don't feel like
Well, my sister's at a watch party in LA with lots of booze, high quality bourbon.
อย่าหักเด้อเนี่ยลงมาแต่งหลังก็จะคนในยุคหนาหัก
หรือตึกเอียงเลย
เป็นระบบสลิง
เขาอะไรนะ
ไม่เป็นรถราง
เขาวังเนี่ยเขาวังเนี่ยยานเขาวังเนี่ย
Tell me you've never taken the incline in Pittsburgh.
No, I have.
I was going to say,
But I don't
my mom's from Pittsburgh.
I don't remember seeing
ยิงเครื่อง
construction like that.
Yeah. Well, you see, this looks like a station.
หมดเลยครับไปหมดเลย
Apartment house with garages. Big one that looked like a Maserati. Garage.
ไหนช่างคนนี้
Must be what now the viewing.
Yeah. Yeah.
That must be
หา
Is it
ปิดหัวนมปิดหัวนมเอออ่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายวิวตึกด้านโน้นอีกนะคะภาพค่ะเดี๋ยวเราตามที่นอกเลยนะคะนะคะแล้วค่อยกลับมานะคะ
ตามากเลยอะ
อ่า
ระวังระวัง
นายแบบพร้อมแล้วแต่ตากล้องพร้อมยัง
พร้อมยัง
นี่600
How much how much how much?
หนึ่งสองสาม
คือวิวนะฮะ โอ้ ไม่ใช่ จากมุมมองด้านบน เขาก็จะมา take photo กันตรงนี้นะฮะ